สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารู้จักกับไม้ดอกไม้ประดับกันค่ะ ด้านหน้าที่เห็นนี้มีนามว่าโป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนมีหลากหลายสี ด้านหน้ากล้องนะคะ จะเป็นสีโอรสคาดเขียวสวยๆเลยนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีครีมออกขาวนะคะ มีนะคะ นี่การบลิดสีสวยมากนี่ แล้วก็จะมีสีแดง สีแดงมีนะคะ สีแดง สีแดง แต่ละต้นจะมีชื่อเฉพาะตัวของเขา ถ้าแม่ไม่ปักป้ายผิดชื่อก็จะตามนี้เลยค่ะ เติมเงิน อ่ะ รุ่งเจริญทรัพย์ ถ้าไม่ปักป้ายผิดนะคะ เราจะมาดูกันว่า โป๊ยเซียนเป็นไม้มงคลยังไงนะคะ โป๊ยเซียนเป็นหนึ่งในไม้มงคลจัดอยู่ในวงยูโฟเบียค่ะ เป็นสกุลเดียวกันกับพืชหลายชนิด เช่นต้นคริสต์มาสและส้มเช้า โป๊ยเซียนมาจากภาษาจีน แปลว่าเทพยดา ทั้งแปดองค์ได้แก่ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะ เซียนที่ไกวลี เซียนฮั่นจงหลี เซียนลือท่งปิน เซียนเจียงกัวเล่า เซียนหลันไช่เหอ เซียนฮ่อเซียนโก เซียนหันเชียงสือ และเซียนชาวกกกู เชื่อกันว่าถ้าบ้านใดมีดอกโป๊ยเซียนครบแปดดอก จะนำความโชคดีมาให้แก่บ้านผู้นั้นค่ะ เราสามารถเลือกซื้อต้นโป๊ยเซียนจากร้านค้าชั้นนำทั่วไป ชั้นนำทั่วไปก็คือร้านขายต้นไม้นี่แหละค่ะ แล้วก็จะมีการขายออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะสวยแปลกตานี่นะคะ อันนี้ก็ ซี เอฟ ต่อจากเพื่อนมาอีกทีนึงนะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดอกเกินแปดดอกแน่นอนนะคะ แต่ละต้นนะคะ อันนี้นะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ สวยงามมาก ดอกสีแดงก็สวยงามมาก ดอกสีแดงนี่ไม่ได้ซื้อหรือ ซี เอฟ มาจากที่ไหนนะคะ อันนี้ขอเข้ามาอีกที <laughs> นี่นะคะ แต่ละสี มือก็จะดำๆหน่อยนะ เพราะว่าปลูกต้นไม้มานะคะ สายปลูกต้นไม้ก็จะแบบนี้นี่แหละ นี่นะคะ สายเขียว เขาเรียกว่าสายเขียวนะ ต้นนี้ก็ได้จากบ้านเพื่อนของน้องมา นี่ต้นนี้นะ อันนี้จะคล้ายๆกันกับเอ่อลุงเจริญทรัพย์ตะเกียนี่นะคะ นี่ แล้วก็สีเขาจะมีหลากหลายสีนะ ดูซิ ต้นเดียวมีหลากหลายสีเลย อันนี้เป็นออกสีโอรสนะ อันนี้จะแบบโอรสออกแดงๆ ออกคาดเขียวนะ อุ้ยสวยงาม หลงไหล หลงไหลในกับต้นโปยเซียนแล้วนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถหาซื้อมาปลูกได้นะคะ หรือว่าขอจากบ้านใกล้เรือนเคียง สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจบคลิปเท่านี้แล้วนะคะใครเลือกที่จะปลูกต้นไม้มงคลอะไรก็สามารถเลือกปลูกได้นะคะตามใจชอบเลยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ มีความโชคดีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็รบกวนขอความอนุเคราะห์นะคะทุกท่านรบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้จัดทำคลิปค่ะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ